ค่ะ
ค่ะมื้อนี้พามากินยำข้าวปุ้น ใส่หมูยอ ใส่ถั่วลิสง ใส่มะถั่วดินเฮานะพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ เอา
เม็ดผักกระถ
กระถินิโรย้
นโอ ยมันแซ่บ
โรยหลายๆไม่นายใส่ปลาทู
อ้าวอ้าว
ใส่ปลาทู
ผักขะเม
ใส่ปลาทูพร้อมพี่น้องเอ้ย
กนี่ ผักขะเมก ผักชี
กินก่อนละเด้อ
ลาว ขะเมก ผักก่อนห้องแล้วก็
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
เข้ากันเข้าไป ก็คือ
อืม
แบบ
อืมค่ะขนาดพี่น้อง
อืม
มากินน้ำกันนี่แซ่บคักก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่ ปลาทูกันเนื้อเยอะขนาด อันนี้ ลูกโดด
กับเมนูเยอะมันอ่อนนะอืมมันแซ่บ
อืม คักขนาด
ต้อง
แซ่บบ่
อันนี้ แซ่บนะอ่ะ
กินหลายๆ
อืม
ของมากไม่ได้ไล่พี่น้องเอ้ย
อืมของแซ่บค่ะของแซ่บอีสาน
เพิ่นมากนั้น ยำข้าวปุ้นนี่ที่หนึ่งเลย บ่มีติหยังเลยพี่น้อง
คือยังไงแล้ว
หรือยังไง
มันเจ็บแค่
<laughs>
แค่ว่ากินแม่ขามว่านนี้ แค่กินยาแม่ขามว่านมันก็เจ็บ แต่โอ้ย คักเนาะ เฮ้ยไม่กันที่มด
ใส่หลายๆเลยนี่ข้างนี้
อืม อืมอืมเฮ้ยเลยเนี่ย
เข้ากันคักเนาะ
อืม เนี่ย อืม ไม่ต้องกระถิ่นก็พอดีรำรำเข้ากัน น้องเอ้ย
อืม สูตรปลาทูเข้าไปเป็นต้นปั้นเดียวกับปั้นเดียวกับป่นปลาทู <laughs> รสชาติมันไง
ก็แซ่บ เพื่อได้ป่นปลาทูบอก อืม
เจ้าเอาบอก
รสชาติแซ่บเข้ากัน
อืม อืมคัดสรรให้อย่างดี ขัดไปเลย
เออแซ่บ
อืมคักขนาด
อ่ะบอกเอาอันนี้ออกก่อนบอกมักนี่นะ
เอ้า <laughs> เอาหมูยอนี่ บำรุงผู้เฒ่าก่อนพี่น้องเอ้ยเอาหมูยอให้กินแน่
อืม มาอย่าตากล้องไว้มากินน้ำไก่เดี๋ยว
นี่ ปลาทูก็เยอะตอนบักใหญ่นึง อืม อ
โอ้ยืคำหน่อยแท้
ม
อืม
อืม แมงวันก็มาแล้ว
อืมแล้วขึ้นแล้ว
อืม อืมคักขนาด
อืม
โห้ยมาลวด
โอ้ยโอ้ยไม่ได้กันเดียว
มันกีดพี่น้องเอ้ยมันขวาง เดี๋ยวไม่น่าไล่กินยะ อืม
ยังเครื่องไหม
อ้าว
อืม
กินบ่เนี่ย
เนี่ย
ขออนุญาตหูดใส่ในเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจะสิสูดกินง่ายเนี่ย อ้าว
พูดแล้ว
หูดลวดนี่
กินแบบง่าย
เนี่ย
อืม
เอ็ดเป็นเมียงเข้าไปลวดนี่
อืมพูดอย่างเงี้ยอ่ะ ค่ะ
อืม
ก็ชื่อขี้มูกแล้วพี่นางก็ อืม
อืม
โอ้ มันก็เมฆกันปั่นเถอะเนาะ อ่า
บ่มักบอกมาเหรอ
อ่าอืม
มันหอมได้แบบ
พี่น้อยนี่ อืม นักอยู่ กินข้าวกัน
เจอพี่น้อยก็เซี่ยวเซี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม มันหยุดเลย
วันหยุด
อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเขาบอกว่าเล่น
เขามากินน้ำพี่น้องเอ้ย เขาค่าเล่นโทรศัพท์
ที่ขึ้นไหน
โอเคให้มันได้ไล่ก็เด้อ
อ่า
นะ
สี่ อืมบวชเนี่ยอ่ะเฮ้ย กัดกินแคบ เอาขึ้น
อืมหมูยอนี่ ซุดเข้าไป เผ็ดอยู่บ่
บ่เผ็ดมัน
บ่เผ็ดกัดเข้าไปนะ เบิ่งสิเลือกหาหน่วยงามๆให้นะ ได้แล้วบ่
อืมกัดอยู่ อืม
คัก
อืม
เอาโลดนะ
อืม แซ่บ พอดีกิน
พอดีบ่
อืมคิดกันเลย อืม
ไม่ได้พันมักนี้
อืม
หลานพันมักนี้
เข้ากันบ่เข้ากันบ่เฮ้ย นักดู อืม
เอามากินเด้อจักบาท
เออ พอดีคัก
อืม
พอดีคักเนาะ
น้ำตาเตะบัดนี้
เออ
อืม
เอาคักแนกรู้ด่วนเนาะ
จวดขนาดกินน้ำก็เด้อเผ็ด
อืม
อืม
อืมอืมอืม
เผ็ดแล้ว
กับแซ่บ แซ่บมัน
ว้าแม่นาย อันนี้ นี่
ไม่เอา
เอาช้อนมานี่จะเอาให้นี่
มึงบ่เอา
เอากันโคโพ ปลาทู
บ่
บ่มักจะบอกโอ้ย
อืม
เอาของเซฟให้ผมบอกเอาพี่น้องไอ้เพชรบ่มักวะ
บ่มัก บ่มัก
มีดอันเพชรบ่มักเนาะ
อืม
อืม เบิ่งเอาทางนี้ให้เพิ่นก่อน
อืมอืม
อืม อ้าวเบิ่งได้ระวังรูโดดผังอยู่ข้างในนะ
เห็นด้วย อืม
น้ำตาย้อยได้ปะ มาเด้อพี่น้องถ้าเรากินข้าวทิ้งข้าวบ่ายก็มากินน้ำกันเด้อ
อืม
แซ่บซะแล้วนี่
อืม
อืมเบิ่งยายไล่กินก็ได้
เบิ่งเอาช้อนบ่คักอืมมือพี่
อืม เอามือโลด อืมแนวมันถนัด
เข้ากัน
มันถนัดยังไงเอาอย่างนั้นโลด
อืม
กินอย่างที่คัก โอ้ยผักกระติดเคี้ยวละ
อืม แซ่บ
เอาพักแล้วก็ได้พี่น้องนะ <laughs> ว่ามันดูมันเคี้ยวสลืออยู่เดียวจ้ะ
จงกลม ให้สักกลมบ่เหอะ
มีกระบอกเดียวนี่หรอบ่
มีก็บ่เห็นแล้วบ่ได้เบิ่งไผบ่มาแตะกิน
<laughs>
อ้าว อ้าว อืม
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 ดีแต่เนื้อตาทั้งพริกกระเบือ
บ่ได้ดอกเห็นอยู่ อืม แซ่บ
สูดแซ่บอะไร
พูดอยู่
แซ่บกระสูด
พูดอยู่ อืม มันถืออะไรพี่น้องเอ้ย
ยำถืออัน
กลางอันปลาทู
ยำถือโหตะไคร้นะหอมเนาะ
อืม
แซ่บ ได้ยินบ่พี่น้องเสียงน้องกินนะ เป็นคุยกับหมู่กันนะหาล่างหาล่างอยู่คง
อืม
บ่ได้สนใจฮอดของกินเลยหมู่มาหลายพี่น้องเลย
เออมากินน้ำไก่บ่มามา
เล็กน้อยเขามาเล่น ไวไฟ เล็กน้อยหลายพี่น้องเลย เสาร์อาทิตย์
อืม
เล่นโทรศัพท์
อ๋อ จับทุกน้ำยาได้กระปุ่นน้อ อ้าว
สมซื้อบ่
อืม มันน่ะมึงคือเด็กกระปุ่นนี่ นี่
เป็นยังไง
ครับ
ครับ
อืม กินไปชมวิวไปบนนกบินมาเลยเฮ้ยมึงนะ มันมากินปลานะ
<laughs>
นกนะกินปลานะจ๋านะ น้อยหลายๆมา อืมเขาก็จี้พี่น้อง
ก็ละมันคักเนาะ
อืม
งามขนาด
เดี๋ยวว่า
<coughs> เอาไหมนาย ม้วนเข้าไป
อืม เข้ากัน
เก่งใส่กันลูกข้างหมูเนาะ
สมอ
เอ้า <laughs>
<laughs>
อืมคักขนาด
อืมถ้ากินหลายๆยังน้อยหนุ่มนะ
กินหลายบ่ <laughs>
ยังน้อยหนุ่มมากินหลายๆด้วย พอดีจะได้กิน
กินหลายกินหลายก็ปั้นหมูนี่แล้ว
อืม มาปานดอก
หมูขึ้นเต็กแล้ว หาเบิ่งก็เด้อหาเบิ่งลูกโดดก็เด้อ
เอาลูกอืม
เอาแบบชนิดอ่อนๆเห็นแล้วเนาะแก่แล้วน้ำตาเตะเอาแล้วอ่า
อยากได้ลูกอ่อนบ่
ไม่ยังตุบมากี่หันน่ะ
อยากได้ลูกอ่อนบ่หาเนื้อทำเนาะ หรือ
กัดก็ต้องกัดหลายวันนี้
ยายกินยาหมกหมูก็ปาด เอาก่อน
<laughs> สิว่าหมกมุงล้นก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ยจัก กระทุนเขายิงมาทางใดตกปุกลง
อืม ยังบ่ยังยังบ่เปะพลากเนาะ
นี่
อืม
แซ่บมาเถอะพี่น้องเอ้ย
อืม เออ
<laughs> เออให้น้องเพิ่นกินแน่
เอิ้นอยู่อีก มันสิอีกไปแค่เอิ้นมัน
กัดเธอเดียวบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมันเผ็ดมันแก่โพดตัวเนี้ย
สาธุ เอาหลายๆด้วย
เอารถเอารถ เอา
เอาความงอเนาะ
กินอยู่
แทบไปเลย อืม อืมแทบไปเลย โอ้ยสิกัดคือที่เพชรบ่กัดอ่ะ
โอ้ย เจ็บเอวพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปลกยามาพี่น้องเอ้ยเจ็บเอว ไปลกอัญญานะมา
เอาเอวลกจะบอกเอามือ
ว่ากลมเนาะ
เอามือเราลก
กลมเลยเจ้าก็ได้
เอามือลก
สบายได้ถ้าบ่ได้ไปลุกนะ
อืม นี่ถามหัวว่าแล้ว มันไม่ได้เจ็บเหรอ
ฝนก็ที่ตกนะ
แต่ก็ถ้ากี่อย่างเรามาแล้วไง ถ้ามีส่วนอย่างนะ
แต่ว่าบ่ได้มีบ่ คือให้อันพ่อตาไปอยู่
บ่
ไปลักกี้ของผู้อื่นบ่
ไม่ บ่รักกินเพราะมันเหมย
ไปลักเอาขี้มาเลย
ไปรักเออโกนไปขายด้วย ไปรักกินนะฮะไปรักก่อน
เว้าเยาะกันได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นอีหลีได้ เวลาให้ตำรวจจับกว่าพี่น้องเอ้ยเว้าเยาะเพิ่น เพิ่นก็มีคือกัน หาบ่ได้หลายดอกพี่น้องพากันพ่อได้ใช้ พ่อได้ซื้อได้อันนี้เลยละหมุนอาทิตย์ไป
เลยจะกินตกต่ำเลยขายกี่อย่างราคาบ่แพงเนาะ พี่น้องก็พี่น้องเอ้ยไม่แค้น
กินคือกันนั่นแล้ว สูด
พูดก่อน
อิ่มแล้วบ่
เอาออกแล้วก็เยอะพักที่แคบ
<laughs>
พักที่แคบเหรอ
เฮ็ดอิ่มกันละพี่ละน้องแค่บ่อิ่มก็กิน
อืม ลากกะลาเลยมันอิ่มเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ